ถ้าบอกว่าผมมาซ้อมกับทีมไทยลีกจริงๆแล้วโดนเตะล้มตั้งแต่10 นาทีแรกอะเพื่อนๆจะเชื่อไหมนี่ไงหลักฐานความดุเดือดเข้มข้นของการซ้อมของทีมไทยลีกนี่มันสุดยอดมากๆวันนี้ผมมาอยู่กับทีมอยุธยาทีมไทยลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องความอบอุ่นและก็สปิริตในทีมที่สุดยอดมากๆผมมาเริ่มวันในห้องแต่งตัวเจอกับนักเตะทั้งคนไทยและต่างชาติที่เป็นกันเองแบบสุดๆคือทุกคนเนี่ยทักกันแบบเหมือนผมเนี่ยอยู่ในทีมนี้อยู่แล้วจริงๆอ่ะนี่แล้วบรรยากาศในห้องแต่งตัวก่อนออกไปซ้อมเนี่ยเขาก็มีการเล่นมินิเกมกันด้วยแล้วผมก็โดนรับน้องให้ไปเล่นด้วยผลออกมาก็ อย่างเงี้ย มาแล้วเรามาเตรียมร่างกายให้พร้อมที่สุดกันก่อนดีกว่าเรามาลองนวดแบบนักกีฬาบอกเลยว่าโอ้โหผมไม่ชอบเลยถ้าการนวดแบบนักกีฬาเนี่ยเพราะว่ามันเจ็บมากๆก่อนลงสนามจริงนะมีการประชุมทีมด้วยจากบรรยากาศที่แบบขำสนุกสนานคิกคักกันกลายเป็นจริงจังเพียงแค่ในระยะเวลาไม่กี่วินาทีแต่พอลงสนามจริงผมเริ่มรู้เลยว่าทำไมทีมนี้มันถึงสู้สุดใจและแข็งแกร่งมากๆเพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจแต่ก็ยังมีเสียงหัวเราะอยู่ในทีมอยู่ตลอดเวลาเอ๊ะเขาทำอะไรเนี่ยสายยางอันเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมไปถามให้
อันนี้ช่วยเรื่องอะไรครับ
วอร์มกล้ามเนื้อก่อนครับ
อ๋อ อันนี้คือการวอร์มกล้ามเนื้อ
ใช่ใช่ใช่ ใช่จะได้แบบพอไปเล่นแล้วจะได้ไม่เจ็บครับ
อ่าวิธีการคือไงบ้างครับ
มันป้องกัน ก็คือถ้าเกิดต้องการด้านหน้าเราก็เตะไปด้านหน้า
อ่า
ก็ได้ส่วนกล้ามเนื้อตรงนี้ทั้งหมดเลย
อ่า
ป้องกันอาการบาดเจ็บตอนซ้อมครับ
โอเค
มาต่อตอนซ้อมแท็กติกเนี่ยโอ้โหผมเกือบยิงเข้าด้วยแต่คือซ้อมจริงจังมากนะคือทุกคนเล่นเหมือนแข่งขันจริงเลยพอถึงช่วงซ้อมยิงประตูบอกเลยเสียงลูกบอลนี่กระทบตะข่ายสวบสวบสวบโอ้โหมันเพราะจริงๆแต่ดูฟอร์มการยิงของผมดูเป็นไงได้ยินเสียงสวบสวบสวบไหมและจังหวะนี้ของผม <laughs> นี่แหละชีวิตนักบอลจริงๆซ้อมหนักซ้อมจริงสนุกจริงทีมนี้ไม่ได้เก่งแค่ในสนามนะแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของมืออาชีพอย่างแท้จริงแล้วไปรอดูคลิปเต็มๆกันด้วยนะคลิปสั้นแบบนี้เจอกันคลิปหน้าสนุกแน่นอน